กระจ่างแล้ว ‘แพทริค’ พูดแบบนี้ขุดคลิปทำร้ายเบสคำสิงห์ค่ะ กลายเป็นหนุ่มฮอตไปซะแล้วค่ะสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง ‘แพทริค’ ปวริศที่หลายคนรู้จักกันในนามของลูกเจ้าสัว หลังตกเป็นกระแสข่าวว่าเป็นคู่จิ้นคนใหม่ของเบสคำสิงห์อย่างไรก็ตาม ต่อมาฝ่ายเบสได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้ตัดสินใจดีแล้วว่าไปต่อกันไม่ได้ และจะไม่กลับไปฟอลไอจีของฝ่ายชายอีก ลั่นมีคำพูดบางอย่างทำให้เสียใจ ผิดหวังไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเชียร์ และไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตนคิด ยันทบทวนตัวเองดีแล้ว แต่อนาคตอาจกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ เพราะสถานะแค่คนคุย ยกมือไหว้ให้ตนคนเดียว ขอโทษทำเอาแฟนคลับผิดหวังซ้ำๆ ล่าสุดนั้นหนุ่ม ‘แพทริค’ ก็ออกมาเปิดเผย ที่ไปเที่ยวมาเกี่ยวกับฉายา ‘แพทริค’ ลูกเจ้าสัว ซึ่งเป็นเรื่องราวที่หลายคนเข้าใจผิดเอาไว้ว่า บางทีคนชอบมองลุค ‘แพทริค’ เป็นคนมีตังค์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกเจ้าสัวนะ เขาก็พูดกันไปมั่ว คือในช่องของ SPD ที่ผมไปชอบออก เขาจะเรียกว่าเพื่อนเขา ท่านยู เสี่ยอุ้ง อันนี้เจ้าสัวนึกออกใช่ไหม มันก็เลยกลายมาเป็นแบบติดและคนก็เอาไปเขียนกันค่ะ